ม็อบประชาธิปัตย์ต้องยอมรับนะคะว่าไม่สามารถโค่นล้มรัฐบาลด้วยตัวเองได้ แต่กลับฝากความหวังที่จะเอาชนะรัฐบาลไว้ที่ศาลปกครอง และศาลรัฐธรรมนูญแทนค่ะ ติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ เรื่องอนาคตในกำมือสองศาล ไปต่อยากขึ้นทุกทีสำหรับม็อบโค่นล้มรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นกปปส คปท กปท หรืออีกหลายกลุ่มหลายตัวย่อที่เปิดตัวออกมาเคลื่อนไหวในเป้าหมายเดียวกัน ที่ไปต่อยากเพราะพฤติกรรมที่แสดงออกย้อนแย้งกับคำพูดและเป้าหมายในหลายกรณีเช่นปากว่ารักชาวนาแต่ขัดขวางการหาเงินจ่ายค่าจำนำข้าวของรัฐบาลในทุกกรณี ลามปามถึงไปประท้วงหน้าสถานทูตจีนเพราะไม่พอใจที่เซ็นซื้อข้าว1 ล้านตันจากไทย ยังมีอีกหลายเรื่องที่ย้อนแย้งระหว่างคำพูดกับพฤติกรรมของม็อบโค่นล้มรัฐบาลโดยเฉพาะการบุกปิดล้อมข่มขู่คุกคามข้าราชการทั้งที่ปากบอกว่าชุมนุมโดยสงบ กาดโดนตำรวจจับได้พร้อมอาวุธเกือบทุกวันทั้งที่ประกาศว่าชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ ความย้อนแย้งเหล่านี้ทำให้ความชอบธรรมแทบไม่เหลือแนวร่วมหดหายม็อบโค่นล้มรัฐบาลจึงไม่อาจประสบชัยชนะได้ด้วยตัวเอง ความหวังเดียวที่จะชนะได้ตอนนี้ฝากเอาไว้กับศาลรัฐธรรมนูญขณะนี้ผู้สนับสนุนม็อบโค่นล้มรัฐบาลทั้งพรรคการเมืองนักวิชาการสวลากตั้งองค์กรอิสระทำงานกันแข็งขันส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินในประเด็นต่างๆที่จะมีผลต่อสถานะของรัฐบาลประกอบด้วย 1. ตีความเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่เพราะเปิดประชุมสภาไม่ได้ใน30วันตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด 2. ตีความเรื่องออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ 28 เขตที่ไม่มีผู้สมัครทำได้หรือไม่ประกาศกำหนดวันเลือกตั้ง 28 เขตขัดรัฐธรรมนูญที่ให้การเลือกตั้งเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรหรือไม่ หากขัดถือว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นโมฆะต้องจัดเลือกตั้งใหม่ทั้งหมด 3. ตีความรัฐบาลหมดสภาพรักษาการหรือไม่เมื่อเปิดประชุมสภาไม่ได้ตามกำหนด 30 วัน 4. ยื่นศาลปกครองวินิจฉัยคำสั่งรัฐบาลที่อยู่ในช่วงรักษาการว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่หากเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบรัฐบาลต้องพ้นสภาพ สรุปคือชัยชนะของม็อบและอนาคตรัฐบาลไม่ได้อยู่ในกำมือของตัวเองต่างฝากไว้กับศาลปกครองและศาลรัฐธรรมนูญ